สบายดีสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องคนไทยทุกคนเนาะ ที่อยู่บ้านเฮาแล้วก็พี่น้องคนไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับผมก็ขอให้ได้ เงินทองเยอะๆเนาะเพื่อมาดูแลครอบครัว ก็วันนี้ณเดชน์มาที่ไร่แล้วเห็นไหมไร่อ้อย คอยรักวันนี้ได้เวลาได้เลิกได้ยามที่จะเอาอ้อยหวานสุพรรณบุรีห้าสิบมาลงที่ไร่แล้วเนาะ เอามาลงวันนี้เป็นวันแรกนะวันที่ ยี่สิบพฤษภา อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่จะเอาอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบลงเนาะ ก็มาดูว่า จะพอว่าเนาะ แล้วก็มาดูตามติดตามอัปเดตว่ามันจะ กี่วันมันถึงจะจะโผล่เป็นนอแล้วก็ จะหวานบ่หวานนะก็รอไปเช็คตอนที่ อายุมันถึงประมาณแปดเดือนเก้าเดือนเนาะ นี่จะมาใส่ตรงนี้เนาะ ตรงขอบขอบ ขอบไร่นี่ นี่พ่อมาช่วย พ่อมาช่วยทำ พ่อดูแลเนาะ ก็จะปลูกนี่เห็นไหม แนวแนวเนี้ยแนวที่ริมริมเนี่ย อ่ามันจะมีที่ว่างอยู่รถ รถไอ เอาอ้อยลงนะมันปลูกอ้อยนะมันลงมาได้เนาะโซนนี้ก็จะใช้คนปลูก กับพี่สาวก็จะปลูกข้าวโพดเนาะ แต่ว่าปีนี้เอาอ้อยมาลง ขุดประมาณนี้เนาะ
อ๋อ
อีมันอันนี้เกินไปอันนี้ก็
ฮะ
ตื้นเกินไปก็ตื้นป่ะ
ตื่นแล้ว
มาตื้นนั่นน่ะ
อืมตื่นพอแล้วเราเข้าผมจำแล้ว
อืม เราจะหู้ได้ว่าอันไหนเขาปั้ง
ฟังหูก่อน นี่ดู
<laughs> ฮะ
กองมันไม่ค่อยนี่
โอ้ ก็ไปขุดเอาเขาปั้งออกไงได้อ่ะ
หูก่อน จะลาบงก็ได้
เฮ้ยมาตื้นกันไปป่ะป่ะ
ตื่น
ประมาณนี้เนาะจะใส่ไปให้ ให้เต็มเลยเนาะถ้าบ่พอก็เดี๋ยวจะไปหามาเพิ่มอีกเนาะ เนี่ย
นี่ผมก็ตั้ง
พันอ้อยที่ ที่เอามาปลูกแช่น้ำไว้สองคืนเนาะณเดชน์แช่น้ำไว้สองคืน ก็ ถ้าให้ดีนี่ ต้องบ่มให้ไป ให้มันออกรากเนาะจะจะมีความเสี่ยงน้อยแต่ว่า ตอนนี้มันไม่ทันละ ได้เวลาปลูกละก็ จะระยะขุมต่อขุมนี่ก็จะห่างๆหน่อยเพราะว่าตรงกลางนี่จะเป็น ข้าวโพดของพี่สาวปลูกข้าวโพดไว้ ก็เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละนะ ไปถึงนู่นเลยนะ รวมๆน่าจะได้งาน เกือบๆสองงานนั่นแหละถ้ารวมๆหมดนะแต่ว่า จะแบบน่าจะไม่ได้ปลูกเต็มพื้นที่หมดนะก็ ตรงที่เป็นคันสูงๆตรงที่มันเป็นเอียงๆก็อาจจะ สลับปลูกกันไปนะสลับขุดปลูกกันไป ก็ประมาณนี้นะวิธีการปลูกก็ขุดหลุมไม่ลึกเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วง หน้าฝนแล้วความชื้นมันเยอะละ กับวิธีการปลูกก็ เอาข้อตาเนาะเอาข้อตาไว้ด้านข้างแบบนี้ ใส่หลุมละ หลุมละสามอันสี่อัน
สี่อันเลย
สี่อันเนาะ อืมนี่
หลุมสี่เล่มยัง
หลุมละหลุมละสี่
ยังขอใช้รถ
สี่เล่มแบบนี้ ละสี่เล่มเนาะ เนี่ยสามเล่มสี่เล่มเนี่ย สี่เล่มเลยเพราะว่า บางข้อตามันอาจจะ อาจจะไม่ออกเนาะต้องเผื่อไว้นี่
โอ้
นี่ประมาณนี้เนาะ อืม พ่อชำนาญละเนี่ย พ่อชำนาญละเนี่ยถ้าถ้าคุณเลิกๆอีนี่มันมัน โอกาสมันจะบาดตายเนี่ยสูง เออยี่บ่ะ อ๋อไปฟังไปฟังก็ได้
อืม
โอเค
เล่มมาเล่ม
ถมครับถมนี่ก็กบเลย
อืม
อืมกบเลย เป็นดินทรายนะ ดินทราย กบเลยนี่ อู้ใส่หนักเกินไปครับบอเนี่ย
นัก
อืม
น่าเป็นงูนี่นะ
นี่นะ
อืม เป็นงู
โอเค
แล้วอ้อยปลูกเหรอ
ฮะ
เอาจะเอาเป็นงูนั่นกะ
อืม
ก่อใหญ่
อืม
อืม จะก่อใหญ่
โอ้นี่ตื้นไปก้า
สี่อัน
สามอัน
เออ
บางหลุมใหญ่ก็ใส่สี่อัน
อืม
นี่ฝนตกมันจะแน่นคนเดียวเนาะ
เออ
นี่
ลุกเลย
พอเล่นไปสักสามอันเลยเนี่ย อืม เอา ใส่สักสามอันบ่ป่ะ ถมเลย
หน้านี่เป็นงูเนี่ย
หลุมหนึ่งใส่ประมาณสามหรือว่าสี่
อยากเอาสี่
อ่าสามหรือสี่อันเนาะ อืม อันนี้ ถมไปเลย
เบอร์เจ็ดเลย
อืม
คนออกมาหน้าเป็นงูเอา สิงหามันกัน อืม หากมันยังลงดินกัน
อืม
ไม่บุก
เอาแถวนี้กันเลยป่ะ
เออ
ไว้ไก่ลำไปน่ะ
เออ นี่เป็นหาง
อย่างว่าโลก
เอาไปเป็นหน้าเนาะ
มันเอาไปเป็นหน้า เป็นเผือกเป็นเผือก
ในกลุ่มก็ตั้ง
อืม
พอกลุ่มตั้งเนาะ
เพ่ก็ได้ด้วยเนี่ย
พอได้ละ
มาตั้งปากกล้วยเพ่เพ่ป่ะ
อืม
เอามาตั้งปากกล้วยเพ่
เดี๋ยวอันนี้กลุ่ม
อืม
เดี๋ยวหันกองกองใส่เข้าไป มันบุกจะตั้ง ตั้งเอางอกนะ
อืม
ตั้งมัน สามเดือนปลาย
ฮะ
สามเดือนปลายแล้ว
บ้านอ่ะ
อืม ตั้งไข่กันนี่ นี่ก็ได้แล้วเนาะ วางเนี้ย
มันมันเป็นโม่ง
มันเป็นโม่ง
มันแหลมไป โอ้กะเอาไปอีกอ่ะ
เอาวางวางเอาเนาะ
ผมเลย อืม
เออเสียรถมันใหญ่
<laughs> ยากอะ
เออรถ ใหญ่ แต่มันใหญ่ คำสั่งก็สามนะ
อืมพอจกเลยเนี่ยแถวเนี้ย
แปรสามสาม
ก็เล็งเอาแถวนี้เลย
นี่พอ
ไปจกใส่กล้องกันนะกล้องกันอยู่นั่นน่ะ
ไหน
พูดอะปากกล้วยไปนะกล้อง
อืม
ให้ออกทีวีหน่อยก่อน
นี่นี่เอานี่นี่เนาะ
ออกทีวีหน่อย
อืม
อืม มันน่าจะให้พ่อชิมก่อนคนแรก อืม คนชิม ชิมอ้อย อืม เดี๋ยวเราเก็บโซนนี้โซนนี้ไปทางนี้ก่อนเนาะ ก็ดูดูจากหลุมอาจจะมีแบบเว้นช่วงเพราะว่ามันจะมีหลุม หลุมข้าวโพดที่ที่ยังไม่ออกนะเราไม่กล้าขุดเพราะว่า เดี๋ยวไปขุดใส่หลุมข้าวโพด ให้ข้าวโพดมันออกก่อน ถ้าไม่มั่นใจเนาะแล้วก็มีโซนนู้นไปทางนู้นอีก แหมเยอะเลย วันนี้ปลูกปลูกเท่าที่มีก่อนประมาณสามกอ สามกอ เนี่ยเราเว้นเว้นเว้นห่างนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นหลุมเราไม่เห็นหลุม ไม่เห็นหลุมเขาเองข้าวป้างเนาะ เดี๋ยวเราข้าวป้างมันออกปุ๊บเราก็ค่อยมาแซมมาเสริมเอา มาเสริมเอาเป็นจุดเป็นจุด อืม ให้พ่อนำไปก่อนเพราะว่าพ่อเป็นคนมาปลูก พ่อเป็นคนมาปลูกข้าวโพด นี่ สามกอได้นิดเดียวเนาะ ถ้าเทียบกับพื้นที่นี่นู่นไปถึงนู่นถึงทางถนนนู่นนะ มันน่าจะมากกว่าสองงานนะพ่อ เนาะ น่าจะมากกว่าสองงานนะดูแล้วอะ สองงานสามงานนู่นอะ ดีบดีเป็นไร่ไปนะดูแล้วอะถ้าเอามาแบบ พับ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 รวมกันนี่นะ
ถ้ามารวม
นะ เนาะ
ยาว
อืม
ถ้ามารวมมันเป็นไรเนี่ย
ปุ่นเนาะเป็นไร่ไปแล้วถ้ามาพับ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 กันนี่นะ นะยาวเลย พ่อเป็นคนฉีดยานะเนี่ย ฉีดยา โอ้เหนื่อยเลย นี่สามกอเนาะสามกอได้แค่นี้นะเหลือ เหลือตรงส่วนปลายมันอยู่ข้างบนเดี๋ยวจะไปเอาลงมา ดูเนี่ยส่วนด้านหลังนี่เหลือเยอะเลยเห็นไหม สงสัยได้ไปเอาที่กำแพงเพชร ถ้าบอกไปเอากำแพงเพชรก็แถว สลกบาทเหรอ คลองขุงสลกบาทนี่แหละ นะ เหลือเยอะเลยเพียบ ต้นกล้วยนี่พ่อก็เอามาปลูกเนี่ย ต้นกล้วยนี่มาปลูกแนวกันแนวกันเนี่ย แกวนดูพ่อมาปลูก กันดินมันเซาะ
มันดี
มันเป็นแบบในฝั่งของเราไงฝั่งเนี้ย
ก่อนเป็นฟัง
มันเป็นร่องน้ำเห็นไหมห้วยน้ำเนี่ยนะ เพราะว่าฝนลงทีมันบางทีมันเปลี่ยนร่องเนาะ ร่องมันเปลี่ยนเนาะ
คงจะฟัง
อืม ตรงนู้นจะมีตาน้ำออกตรงไหนก็ตาน้ำออกไหนครับป่ะ
ฮะ
ตาน้ำออกไหนก็
มูลมาละ
ที่น้ำมันซึมอะ
มูลละ
แถวเนี้ยเนาะ วางแรงแล้วนี่มานี่น้ำไหลอยู่นะ
เอาแน่
อืม
นี่
ไอ้ที่เฮาโบกเนี่ยของเฮาใช่ป่ะ
เหรอ
เนี่ยที่น้ำมันมูลเนี่ย
ฟังนี่เหรอ
ที่ที่เฮาจ้ะ
ที่น้ำไหลเป็น
เออ อืมที่ละอืม
ที่น้ำไหล เป็นเป็นดอนเป็นห้วย
จะทั้งดีต้องเอาจะทั้งดีต้องเอาลักมาปักไว้น่ะ
ปักนะ เอา
อืมที่พิพาทเนี่ยนะ อ่า
มันเป็นห้วยมัน
โอเค ถ้าเป็นส่วนปลายเนาะจะปลูกแบบนี้เนาะ มันจะงอนขึ้นแบบนี้เนาะ เนี่ย ตามแนว slope ของ ไร่เลย แบบนี้ลองดูว่าวิธีนี้จะ โอเคไหม วับ อืม แจ่มเลยแบบนี้ นี่ เนี่ยป่ะ ปลูกตามแนวคันเนี่ย นี่เห็นไหม วันนี้วันที่สาวเนาะ จำไว้เลยว่าปลูกวันที่สาว สาวพฤษภา พันอ้อยนี่มันได้สิบเอ็ดเดือนพอดีนะเนี่ย เออ สิบเอ็ดเดือนเนี่ย มันจะครบสิบสองเดือนเดือนสิบ อ่าสิบหกเดือนมิถุนาเดือนหน้า
หน้ามันเลย
เออ อันนี้แนวแนวกอกล้วยเนาะ แนวกอกล้วย แล้วอันนี้ของพี่สาวแล้วก็อันนี้ ใกล้ๆของพี่สาวเลยอันนี้ ทำไมมันงอนแบบนี้เนาะเพราะว่า อ้อยมันเจอลมช่วงต้นปี อ้อยนี่น่ะเจอลมช่วงต้นปี มันเลยล้ม พอล้มปุ๊บพ่อก็ปัดเลย พ่อก็ปัดปลายมัน มันก็เลยงอนแบบนี้เนี่ย นะ มันเลยงอนเลย อืม สวยงาม อืม เดี๋ยวเย็นนี้ฝนตกครับ เหมาะเลย นี่ได้ขุมกันนี่ขุมข้าวป้างเนี่ย
อืมเอาตรงกลาง
อืมมา นี่มา อืม
ลิ้นเนี่ยว่า
ฮะ
ลิ้น
เอากะเอาขุมเลยยาวๆพ่อต้อง พ่อต้องเอาแบบมาวัดนะ แบบมันนะ เอาสั้นๆก็ได้หรือเปล่า อืม เอาป่ะ เนี่ย เอาลึกๆเนี่ยนะ เก้างุนมันนะ เห็นไหม ต้องลอกกาบออก เดี๋ยวมันจะแตกมามันเยอะเลย
วางเหรอ
เนี่ยมันบัดสลบ
เดี๋ยวเชือกมา
อืมกะเอา อืม เนี่ย ความจริงถ้าแบ่งนี้ได้มันอยู่เนี่ย แต่ว่าบ่แบ่งละ
เดี๋ยว
อืม
นี่ก่อนอ่ะ ประมาณ
อันเดียวไปแล้ว
อันนี้นะ
อืมเดี๋ยวมันจะแตกออกมันคือบังคับ เดี๋ยวมันจะแตกออกกันเป็นโคบเป็นโคบกัน ร้อน หลุมสุดท้ายครับเนี่ย หลุมสุดท้ายห้า ห้าท่อน จบงานสำหรับงานวันนี้ ก็ได้เยอะอยู่พอสมควร นี่ ได้ตั้งแต่ต้นกล้วยเนาะ ต้นกล้วยนู่น ไปถึงเนี่ยประมาณนั้น ก็มันก็จะห่างๆกันเนาะมันจะไม่ไม่เรียงกันเป็นแถวเป็นแถว เพราะว่า มาปลูกเออ ขั้นระหว่าง พี่สาวก็ปลูกเออ ข้าวโพดไว้ก่อนแล้วเนาะ ก็เลยได้ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าเยอะมากเนาะสาม สามกอสามกออ้อย ประมาณ สี่สิบกว่าต้น แต่ก็ได้เยอะหลายหลุมอยู่เนาะเนี่ย ได้หลายหลุมอยู่ ได้นักขนาดเนาะ ก็ยังเหลือพื้นที่เยอะ กะเดี๋ยวอีกประมาณ สี่กออ้อยนี่เดี๋ยวชุด อันนี้มันชุดชุดความหวังแล้วก็ชุดน้ำใจนี่ เดี๋ยวรอให้ข้าวโพดมันแบบ ให้มันปริลำต้นออกก่อนแล้วก็เราจะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะพามา ใส่อีกรอบหนึ่ง แล้วคราวนี้เราจะรู้ว่าเหลือพื้นที่เราเหลือเท่าไหร่เนาะเหลือเยอะเลย ก็จะได้ไปหาไข่มิกอะ แบ่งปันได้เด้อเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวฝากให้กำลังใจด้วยเด้อเนาะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ฮ้อนมาไหวแล้ว